อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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  เอาละครับท่านผู้ชมฮะกลับมาช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะครับ อาจารย์ยุทธนาแล้วก็น้องออยนะฮะสวัสดีทั้งสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนะครับ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ผมเห็นข
ะ
ะ
องที่วางอยู่บนโต๊ะนี่มันสีเหลืองๆนี่เขาเรียกอะไรฮะเนี่ย
ทองทองเนาะ
ถั่งเช่าครับ
อ๋อเหรอเป็นอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อเอ้าทำไมมันสีนี้ล่ะ
ค่ะ
ฮะ
เป็นถั่งเช่าอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ
อ๋อเหรอฮะ
อืมสายพันธุ์อะไรคะ
อ๋อ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนครับว่าโดยทั่วไปเนี่ยครับคนเราจะรู้จักถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตหรือถั่งเช่าหนอน
ครับ อ่
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีถั่งเช่าอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีชื่อว่าถั่งเช่าสายพันธุ์สีทองครับ
า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อยังหน้าตาอย่างนี้เหรอคะ
ถึงว่ามันออกสีเหลืองๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วมันมีคุณสมบัติยังไงอาจารย์
จริงๆถั่งเช่าสายพันธุ์สีทองเนี่ยครับเป็นการเพาะ
อืม
ขึ้นมาโดยการที่เอาสปอร์
อืม
บริสุทธิ์นะครับมาเพาะในห้องที่ควบคุมแสงและอุณหภูมิเป็นพิเศษ
ค่ะ
อืมอืม
เพื่อให้ได้ค่าสารสำคัญที่มีชื่อว่าสารคอไดซิปินครับ
อืม
ที่สูง
ครับ
อืม
นะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยฟื้นฟูร่างกาย
อ๋อ
นะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
โอ
ค่ะ
ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นครับ
้
อืม
ครับ เออเราก็รู้จักถั่งเช่ากันมา
ได้ยินมานานค่ะ
นานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อมันมีความ
สายพันธุ์นี้ด้วยนะ
หลากหลายที่สายพันธุ์ด้วย
ใช่
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
จนถั่งเช่าสายพันธุ์นี้นะครับเป็นถั่งเช่าที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาของสมุนไพรจีนเลยครับ
อืม เหรอ
อ๋อ
โอ้
แล้วผมก็มี ผู้ใกล้ตัว
ครับ
ที่มี โอกาสได้ใช้
อืม
อืม
ถั่งเช่าสายพันธุ์สีทอง
ใคร
ในการดูแลสุขภาพครับก็คือคุณแม่ของน้องออยครับ
ค่ะ
อ๋อคุณแม่เหรอน้องออย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยออยแบบเป็นคนหนึ่งที่ซีเรียสเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปกติเนี่ยก็คือครอบครัวของออยเนี่ยก็คือจะพาแบบไปตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วซึ่งเหมือนกับครอบครัวของคนอื่นๆซึ่งต่อให้ดูแลดียังไงแต่สุดท้ายนะคะมันก็พลาดอยู่ดีเพราะว่า
อืมซึ่งดีมาก อ้าวเหรอ
คือคุณแม่ของออยเนี่ยคือพอตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆปีเนี่ยออยรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้คุณแม่เนี่ยเป็นโรคหัวใจ
อืม อืมอืม
ซึ่งเป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอคุณแม่เนี่ยเกิดอาการแบบว่าทางโรคหัวใจต่างๆแบบเนี้ยคือก็ต้องกินยาเยอะมากซึ่งคุณหมอ
อ๋อ ครับ
อืม
เนี่ยคือให้ยาทานแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นโรคหัวใจคงจะรู้ว่าต้องทานเยอะจริงๆแล้ว
อืม
คุณแม่ก็ทานเป็นประจำแบบนี้ตลอดต่อเนื่องโดยการดูแลของคุณหมอมาโดยตลอดนะคะแต่ว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่วันนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยเกิดอาการช็อกหมดสติ
ค่ะ
อืม
คือแกเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ไปกวาดบ้านถูบ้านทำอะไรตามปกติของแกแ
อืม
ครับ
ต่ปรากฏว่าแกเดินเข้ามาในบ้านและแกก็ผลักประตูเข้ามาแล้วแกก็แบบล้มลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วแกก็แบบเหมือน
โอ้ย
อืม
อาการเหนื่อยแล้วก็แบบหน้าซีดเหงื่อแตกคุณแม่เนี่ยก็ช็อกหมดสติลงไปเลยอะค่ะคือตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงคือทุกคนก็ต่างตกอกตกใจกันไปหมดเราก็เข้าไปช้อนตัวคุณแม่ขึ้นมาแล้วก็ถามว่าคุณแม่เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไรซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
อืม อืมอืมอืม
พาคุณแม่เนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยก็นอนรอ
อืม
อืม
อาการคือประมาณแบบดูอาการไปประมาณเกือบๆ 1อาทิตย์อะค่ะ
อืม
ครับ
คุณหมอก็ออกมาบอกว่าคือคุณแม่เนี่ยมีโรคแทรกซ้อนเพิ่มมากขึ้น ก็คือทั้งโรคเบาหวาน
อืม
โรค ความดัน
ครับ
แล้วก็โรคหัวใจที่เป็นอยู่แล้ว คือ 3 โรค
เออ
อื้อฮือ
เลยตอนนี้คือเราตอนนั้นรู้สึกว่าแบบจะทำยังไงดีที่จะช่วยคุณแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรคเรื้อรังทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่โรคเรื้อรังทั้งนั้นเลย คือเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เลยถามกับคุณหมอไปคุณหมอบอกว่าเนื่องจากคุณแม่เนี่ยคืออวัยวะในร่างกายเนี่ยมันก็เสื่อมไปตามกาล
อือฮึ
อ๋อ
เวลา แล้วก็บวกกับช่วงที่หลังๆเนี่ยแกทานอะไรแล้วแกก็ทานไม่ระมัดระวังเลย
เออๆอายุเท่าไรอะคะคุณแม่
ก็อายุประมาณเกือบๆ80แล้วอะค่ะคือ
โอ้
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเราเองก็รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคุณแม่จะ หายไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เออๆๆ
แต่ว่าคุณหมอบอกว่าก็ให้ทานยาตามที่คุณหมอสั่งแล้วกันซึ่งยาที่ได้มาคือตอนนั้นเราตกใจมากคือมันเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ เยอะกว่าเดิมอีก เออ
คือแล้วพอพาคุณแม่กลับมาบ้านมานอนพักเงี้ยค่ะ
อา
คือแกก็ดูแบบเหมือนคนโทรมดูแบบเป็นคนละคนเลยอะค่ะคือแกก็ดูแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
อืมอือๆๆ
แม้แต่จะกินข้าวมือก็สั่นคือช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้
อืม
เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ แม้แต่จะเดินลงมาข้างล่างตรงบันไดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปกติแกก็จะเดินได้ตามปกติ แต่แกต้องค่อยๆแบบว่าเหมือนค่อยๆไต่บันไดแล้วก็ค่อยๆแบบถัดบันไดลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งดูแล้วแบบคือกลัวว่าคุณแม่จะตกบันไดเราก็คอยเข้าไปช่วยไปดูแลโดยตลอด
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จักกับอาจารย์ยุทธนา ซึ่งอาจารย์ยุทธนาเนี่ยก็เลยแบบมาเล่าปรึกษาว่าแบบแม่หนูเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจารย์ยุทธนาก็บอกว่าโอ๊ยแม่ของน้องออยเนี่ยคือสบายใจได้เลย เพราะว่าอาจารย์มั่นใจว่าถั่งเช่าของอาจารย์เนี่ยจะช่วยแม่ของออยได้เพราะว่าแม่ของอาจารย์เนี่ยเป็นหนักมากกว่านี้อีก
ยังไงฮะอาจารย์
ใช่ครับคือคุณแม่ของผมเนี่ยก็อายุเยอะแล้วครับแล้วก็เป็นครบเลยครับโรคผู้สูงอายุ
เออ ครับ
อืม
เป็นแพ็กเกจเลยครับ
อา
อืม
ก็ที่สำคัญคือเป็นเยอะกว่าถึงขนาดแบบว่าลุกไม่ได้เดินไม่ได้เลยครับก็เลยได้แนะนำให้น้องออยไป
อื ม ครับ
นะครับเกี่ยวกับตัวถั่งเช่าตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะตอนนั้นเนี่ยพอออยได้ถั่งเช่าจากทางด้านของอาจารย์มาออยก็เลยลองเอาไปให้หมอดูก่อนว่าแบบจะ
อืม
อืม
ทานได้จริงๆหรือเปล่าไม่กล้าให้แม่ทานเลย
เออใช่ๆเพราะยาก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่ายามันก็เยอะอยู่แล้วแล้วก็กลัวด้วยนะคะปรากฏว่าคุณหมอก็ลองเอาไปตรวจเช็คดูปรากฏว่าหมอบอกว่าถั่งเช่าตัวนี้เป็นสมุนไพรที่สามารถทานควบคู่กับยาที่คุณแม่ทานอยู่ได้ซึ่งตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ยดีใจน่าจะเป็นอีก
อืม
เออ
หนึ่งความหวังเงี้ยค่ะก็เลยเอากลับไปให้คุณแม่ได้ลองทานพอตอนที่แกทานเข้าไปแรกๆนะคะคุณแม่เริ่มมีอาการดีขึ้นหมายถึงว่าเวลาแกทานข้าวก็เริ่มทานได้ลุกเข้าไปห้องน้ำเริ่มมีเรี่ยวมีแรงเงี้ยค่ะตอนหลังๆก็เลยให้แกทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆแกเริ่มแบบเดินเหินได้ตามปกติออกไปทำสวนรดน้ำต้นไม้จนหลังๆนี่คือออกไปปั่นจักรยานได้หลายกิโลมาก
อืม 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 อือๆๆ โอ
คนแถวบ้านเนี่
อืม
้
ยคือก็แบบตกอกตกใจว่าอ้าวเห็นเป็นทั้งโรคเบาหวานความดันหัวใจนี่คือแบบออกมาปั่นจักรยานได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบไม่มีใครเชื่ออย่างเงี้ยค่ะจนตอนหลังๆ
เออๆๆ
อืม
เนี่ยคือคุณแม่เริ่มมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ล่าสุดออยก็ได้พาคุณแม่ไปเที่ยวที่ต่างประเทศด้วยอะ
อืม
ครับ
ค่ะคือไปไหว้พระแต่มันอาจจะต้องเดินหลายกิโลแกก็เดินไหวเดินไหวแล้วหน้า
ไหวไหม เหรอ
อืม
แกก็แบบมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกืว่าเออนี่มันเป็นความสุขจริงๆนะถ้าเกิดหากคนใน
อ ม
อืม
ครอบครัวของเรามีสุขภาพที่ดีอะไรเงี้ยค่ะตอนหลังก็เลยกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งให้คุณหมอได้ตรวจอาการตามแบบประจำปีตามปกติของแกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออๆแล้วเป็นไงบ้างคะผล
ปรากฏว่า คุณหมอตกใจทำไมแบบสุขภาพร่างกายดีขึ้นจากแต่ก่อนที่เคยมาตรวจตอนแรกๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งออยก็เลยบอกว่าก็ได้ถั่งเช่าเนี่ยแหละที่จากทางด้านของให้ที่คุณหมอเคยเอามาให้ตรวจเนี่ย
อืมอืม
อืม
ก็ลองทานเขาก็แบบอ๋อเอออะไรเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มให้การยอมรับมากยิ่งขึ้นด้วย
โอ
อืม
ซึ่งต้อนนั้นเนี่ย
ครับ
คือออยเองก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายๆคนนะคะที่ คุณผู้ชมเองก็ตามที่แม้แต่แบบคนในครอบครัวที่เป็นโรคเรื้อรังหรืออาจจะป่วยอยู่แบบเนี้ย
อืม
ออยก็อยากจะให้คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสลองเปิดใจ
อืม
กับตัวถั่งเช่าซึ่งออยเองเนี่ยก็โชคดีจริงๆที่ได้ตัวถั่งเช่าจากอาจารย์ยุทธนาในวันนั้นเพราะว่าถ้าไม่ได้ในวันนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวันนี้คุณแม่จะเป็นอย่างไร
ครับ อืม
อ
บ้างเนี่ยค่ะก็เลยื
ครับ
ม
อยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าวันนี้มันเป็นโอกาสจริงๆถ้าเกิดหากคุณเนี่ยอยากจะดูแลคนที่คุณรักนะคะวันนี้ออยมีสิทธิพิเศษเดียวกันกับที่อาจารย์เนี่ยได้ให้สิทธิพิเศษเดียวกับออยแล้วก็ครอบครัวของออยมาโดยตลอดวันนี้ก็เลยอยากจะมามอบโปรแกรมพิเศษคือปกติแล้วเนี่ย1โปรแกรม1เดือนเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ 3,000 บาท
อืม
แต่ว่าวันนี้พิเศษก็คือเหลือเพียงแค่ 2,190 บาทแล้วก็แถมให้กับคุณผู้ชมเป็นขนาดกล่องนะคะพกพาได้ด้วยอีก1กล่องมูลค่า
อืม อืม
อืม
1,500 บาทฟรี
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะโทรมาปรึกษาหรือว่าจองสิทธิ์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1577 ค่ะ
อืม
1577นะฮะ
1577 เลยค่ะ
ครับตอนนี้คุณแม่ของอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้ก็สุขภาพดีขึ้นครับก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตาม
อ๋อ
อัตภาพตามปกติเลยครับ
ครับ ครับฮะ
ครับผมก็ผมต้องบอกว่าผมการที่มีสุขภาพดีเนี่ยก็คือการที่ได้ทาน
ครับ
อาหารที่ดีได้เหมาะกับสุขภาพ
อืม อืม
อืม
มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มถ้าจะต้องไปนอนป่วยถูกไหมครับ
เออจริงฮะเอาย้ำอีกทีครับ
อืม
วันนี้ก็มีโปรแกรม 1 เดือนนะคะที่คุณผู้ชมสามารถได้รับสิทธิ์เดียวกันกับที่ออยได้รับจากอาจารย์เลยวันนี้ขอมาให้เป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย1เดือนอยู่ที่ 3,000 บาทวันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ 2,190 บาทค่ะแล้วก็ 30 สายแรกนะคะที่โทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ 1577 นะคะวันนี้คุณจะได้รับขนาดพกพาอีก 1 กล่องมูลค่าถึง 1,000 บาทฟรีทันทีนะคะก็สามารถที่จะโทรมาจองสิทธิ์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
สำหรับใครที่มีคำถามหรือยังไม่มั่นใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำครับโทรมาได้ที่1577ครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เวลาของรายการหมดแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับโชคดีร่ำรวยแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
คัมภีร์วิถีรวย
วิธีรวย
เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง